สวัสดีครับ พวกเรานะฮะแก๊งเด็กนะฮะวันนี้ก็จะมา แคลสเกมนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า จะชอบกันหรือเปล่านะฮะกับฝีไม้ลายมือการแคลสเกมของพวกเรานะครับ เรามาชมกันเลย มาแล้ว บอกไว้ก่อนเลยนะฮะเกมเอาแหลกแหลกแหลก นะฮะเราอยู่ที่ไหนห้อง เกมนี้เป็นเกม Minecraft นะฮะ 0.15.4 ของปลอมนะ ของแท้อยู่ใน Play Store ไม่ได้ซื้อมานะฮะ ซื้อใน Play Store นะ อันนี้เป็นสนามฟุตบอลนะครับผมฟุตบอล ผมไม่รู้จะทำอะไรนะนี่นะ ชลบุรีไม่รู้ว่าเขียนถูกหรือเปล่า ชลบุรีนะฮะ FC นะ ผมจะมารีวิวสนามบอลก่อนเลยนะฮะเริ่มต้นอันดับแรกครับผม เปิดเข้าไปอันนี้เป็นห้องเก็บตัวนักฟุตบอลนะ
มันยังล่าแมวน้ำ มันน่าทึ่งมากที่เราได้เห็นสิ่งชนิดนี้นี่เป็นความคิดที่ ต้องการ
ก็ อันนี้จะเป็นห้องเก็บตัวนักฟุตบอลนะฮะ นี่ก็เป็นเสื้อนักฟุตบอล นะครับผม เวลานักฟุตบอลจะลงสนามเขาจะมายืนต่อแถวกันตรงนี้ ต่อแถวกันนะฮะ แล้วเดินลงสู่สนามฮะ แล้วก็เล่นอะไรก็ตามภาษานักฟุตบอลนะอันนี้เป็นธงแต่มุมนะฮะ ส่วนใครที่จะมาเชียร์นะฮะ ก็สามารถ นี่อ่านป้าย จ่ายบัตรนะฮะ ก็จ่ายบัตรได้ที่ MPC นะฮะ ก็เดินเข้าไป พอจ่ายบัตรเสร็จปุ๊บอันนี้เป็นที่นั่งของ Star Code นะครับ พอจ่ายบัตรเสร็จปุ๊บเราสามารถเลือกที่นั่งได้เลยจะดู บอลมุมไหน อะไรยังไงอันนี้ที่วงกลมอยู่เป็นที่ถ่ายทอดสดนะ เนี่ยมีสองฝั่ง เป็นกล้องมุมสูงนะฮะ ก็สนามบอลชลบุรีผมไม่รู้ตั้งชื่อว่าอะไรอะ จะเอาอย่างอื่นมันก็เขียนยากนะ อันนี้เป็นลานจอดรถนะฮะ อันนี้ก็เป็นโรงหนังนะฮะโรงหนัง ผมทำมั่วหมดเลยฮะอันนี้คือบ้านผมนะฮะ อันนี้คือแกะสีรุ้งนะฮะ เนี่ยนะ ม่วงขาวน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดงนะ ก็แล้วแต่พวกท่านจะคิด ส่วนนี้เป็นคอกสัตว์นะฮะ อุ้ยแหลกวะ อันนี้เป็นคอกสัตว์ มีก็เอาหายไปไหนหมดอ่ะ ตายหมดแล้ว นี่นะ โอเคนะฮะ อยากดูตอนคืนไหม เออลืมเลยรีวิวรางรถไฟ รางรถไฟนี่ รางรถไฟนะฮะ
เขตแดนใหม่ เพื่อสร้างฝูงของตัว
เราจะมาขึ้นรถไฟกันนะฮะ
แต่ทันทีที่มันทิ้งธรรมชาติอันบริสุทธิ์ไว้ข้างหลัง
อ๋อขึ้นไม่ได้ ขึ้นนะฮะ
ต้องมาเผชิญกับมนุษย์
ปรับอะไรเล็กน้อยนะฮะนี่นะฮะ
ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาเพียง 90 ไมล์ไอแซคคิดว่าเขาเข้าไปใกล้กับบางอย่างที่น่าจะเป็นฝูง
เอ้า ไปทุบไอ้นี่ทำไมอ่ะ เออนิสัยไม่ดีเลยเรา
น่าจะห่างออกไป 50 หลาน่าจะนะ
กดสวิตช์เอ้ย
หรือห่าง
กดสวิตช์ไม่ได้
แต่ว่าหรืออาจจะไกลกว่านั้น
ดันไปได้ไหมวะ
แต่เราก็เข้าใกล้มากที่สุดแล้ว
ไม่ต้องกดสวิตช์หรอก นะฮะดันไปก็ได้
ไอแซคเอากล้อง GPS ยาวมาด้วยเพื่อบันทึกภาพสิ่งที่เขาเห็น
ท่านจะเห็นภาพมุมสูงนะฮะ ของรางรถไฟ อันนี้ผมทำเล่นๆนะฮะถ้าใครดูปยอ ก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ถ้ามีฝูงหมาป่าอยู่ที่นี่
นี่นะอุ๊ย
พวกมันก็คงคอยเฝ้าระวังมนุษย์
ไม่เข้าอุโมงค์
สิ่งที่ยากที่สุดที่ผมคิดก็คือ
ออกมาจากอุโมงค์ก็ขึ้นไปต่อเลยครับ
คุณเข้ามาในพื้นที่ที่คุณไม่เคยเข้ามาก่อน
นี่นะฮะ
คุณไม่รู้ลู่ทางในพื้นที่แล้วคุณก็ต้อง
โอ้โหแหลกแหลกแหลก
ใช้ข้อได้เปรียบทุกอย่างที่มีอยู่
โอ้ยแหลกแหลกแหลก
เพราะว่าประสาทการรับรู้ของหมาป่าจะฉับไวมาก
นะฮะ
พวกมันจะรู้ว่าคุณมาได้เร็วมาก
ตกลงมา
ไม่ว่าจะเป็นกลิ่นได้ยินเสียงหรือมอง
ตับ นะฮะ ปึ๊บ อ้าวรางรถไฟหายก็ประมาณนี้นะฮะ
นี่เป็นอึหมาป่าที่แห้งแล้ว กระดูกของต้นไม้อยู่ตรงนั้น
ก็สำหรับใครที่ชอบเซิร์ฟนี้นะฮะ ผมสร้างเองฮะ
ดูเหมือนน่าจะเป็นจุดนี้
หาโหลดได้เลยพอสร้างเองนะ
ผมได้ยินเสียงการเคลื่อนไหวในพุ่มไม้ตรงนั้น
โรงหนังเดี๋ยวไว้รีวิวในคลิปหน้านะคลิปนี้รีวิวแค่นี้ก่อนนะ นี่คือการแคสเกมครั้งแรกของผมนะพูดผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะอุ้ยรางรถไฟมันอยู่นี้ได้ไง
ผมอยากจะออกไปจากที่นี่ไปที่ไหนสักแห่ง
นะครับผม
ที่ผมสามารถดูได้
เป็นไงกันบ้างครับวันนี้นะครับ
ก็
ขอให้ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ
เหตุผลที่พวกมันชี้ไปตรงนี้
เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะบ๊ายบาย